สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์จีนวพรเอกมสิการค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ คนไข้หลาย ๆ คนก็เริ่มมาบ่นกับหมอแล้วว่าทำไมขาถึงชอบเป็นตะคริวอยู่เรื่อยเลย วันนี้หมอก็จะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะ อาการตะคริวนะคะ เกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างเฉียบพลัน โดยทำให้เกิดอาการปวดและขึ้นเป็นก้อนของกล้ามเนื้อค่ะ ส่วนมากมักเกิดขึ้นที่กล้ามเนื้อขาและเกิดขึ้นในเวลากลางคืนค่ะ อาการตะคริวเหล่านี้นะคะ จะพบได้บ่อยในวัยกลางคนและผู้สูงอายุค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ อาการตะคริวจะเกิดขึ้นได้จาก 2 สาเหตุใหญ่ ๆ ค่ะ 1. ความเย็นเป็นสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้เกิดอาการตะคริวขึ้น โดยผู้สูงอายุและวัยกลางคนมักมีภาวะที่ร่างกายอ่อนแอ เมื่อมีความเย็นเข้ามากระทบกับร่างกาย จึงทำให้หลอดเลือดหดตัว เมื่อหลอดเลือดหดตัวทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เมื่อเลือดไหลเวียนไม่สะดวกจึงไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงยังกล้ามเนื้อได้ จึงทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งและเกิดอาการตะคริวขึ้นค่ะ 2. เลือด ในวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีประวัติที่เป็นโลหิตจาง มักจะทำให้เกิดอาการตะคริวได้ง่าย เนื่องจากทางการแพทย์แผนจีนเชื่อว่า เลือดเป็นตัวที่ส่งไปเลี้ยงยังกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆ ทั่วร่างกาย จึงสามารถทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและทำงานได้อย่างปกติ หากมีภาวะซีดหรือเลือดน้อย จึงสามารถทำให้เกิดอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้ง่าย และทำให้เกิดอาการตะคริวได้นั่นเองค่ะ
หมอจึงมีข้อแนะนำการปฏิบัติตัวดูแลตัวเองง่ายๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ฤดูหนาวนี้เป็นตะคริวมาฝากกันค่ะ 1. สวมถุงเท้าเวลาเข้านอนหรือต้องอยู่ในที่ที่อากาศเย็น เพื่อทำให้ปลายเท้าเราอบอุ่น ไม่ทำให้ความเย็นเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย 2. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีฤทธิ์เย็น เช่น น้ำเย็น น้ำแข็ง แตงโม แคนตาลูป เป็นต้น และการรับประทานสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น เช่น ฟ้าทะลายโจร ใบบัวบก ใบย่านาง เป็นต้น 3. ก่อนนอนแช่เท้าในน้ำอุ่น แต่ในผู้สูงอายุควรระมัดระวังไม่ให้แช่เท้าในน้ำที่ร้อนมากจนเกินไป
สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทางเพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ